ปลาเซียมจ้าปลาเซียมสวยๆเลยเด้อจ้ามือนี้สวยจังใดสวยซำใดมาสิพาไปเบิ่งกันเลยจ้ามือนี้ค่ะเฮาอยู่ที่บอยพันปลาที่เก่าที่เดิมของเรานะจ๊ะนี่ปลาเซียมปลาชะโอนสวยๆแบบนี้เลยสวยตรงไหนสวยตรงผิวมันวาวค่ะสวยตรงผิวมันวาวสวยตรงปากบ่เปื่อยสวยตรงลำตัวใสๆแบบนี้เลยอันนี้คือความแข็งแรงนะคะบอยพันปลาจะสิเน้นเลยค่ะเรื่องความแข็งแรงความแข็งแรงต้องให้ได้ ต้องงามค่ะป้าต้องงามให้ลูกค้าเพิ่นสิได้เอาไปเลี้ยงแล้วแบบว่า มันสิได้มีความยากหน่อยลงเด้อค่ะ ถ้าเฮาได้ป้าที่บ่แข็งแรงไปมันจะยากมากในการดูแลเพราะว่าเพราะว่าพี่ๆนี่บ่ได้สังเกตหูคือจังคือจังหมูหนูเนี่ยค่ะอยู่ประจำก็จะรู้เลยว่าเนี่ยอาการแบบนี้สวยงามมากสวยงามมองนี้มองนี้มองนี้ค่ะนี่เหลี่ยมมากๆจังซี่แหละค่ะผิวมันวาวค่ะปากไม่ขาดปากไม่เปื่อยนะจ๊ะหางบกรพร้อมค่ะอันนี้คือความแข็งแรงที่เราจะส่งมอบให้พี่ๆของเฮาอยู่แล้วเด้อค่ะเป็นเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วแล้วก็ความนับเด้อค่ะนับต้องครบต้องตรงค่ะนับทีละห้าตัวค่ะยี่สิบมือหนึ่งร้อยตัวสี่สิบมือสองร้อยตัวค่ะวันนี้เฮาสิแพ็คอยู่ที่ สองร้อยตัวค่ะเพื่อเดินทางไปไกลเติบค่ะที่เอ่อ ศรีสะเกษเติบอยู่แล้วเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะบัดที่นี่กะสิใส่ในจำนวนที่มันพอดีพองามเหมาะสมค่ะเพื่ออีหยังจังใส่หน่อยลงเพื่อในถุงจะได้มีออกซิเจนมากเพียงพอสำหรับ เขาสิได้อยู่กันค่ะอยู่ได้ประมาณโดยประมาณนะคะเอ่อแปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงแต่แต่เงื่อนไขก็คือถ้าเราสามารถลงบ่อได้เร็วขึ้นลงได้เร็วขึ้นกะสิได้ความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะอันนี้พี่บอยกำลังแพ็คเนี่ยค่ะเติมลมเข้าไปเติมออกซิเจนเข้าไปเอานับ หนึ่ง สองสามจวดเรียบร้อยค่ะ หมุนปากถุงดีๆนี่คำถามอีกคำถามมันสิวินบ่ละหือคือจังหมุนแห้งอะแท้เออเดี๋ยวมันก็เศร้าวินนั่นล่ะเติมออกซิเจนเข้าไปค่ะทุกที่ก็เฮ็ดคือกันแบบนี้เนาะเฮ็ดคือกันทำเหมือนกันค่ะหนึ่งแมน แมนต้องเฮ็ดให้มันเร็วๆเพื่อที่ที่จะเติมออกซิเจนให้มันเย็นเด้ออันนี้สองร้อยโตจ้ะครบแน่นอนตรงจำนวนแน่นอนรับประกันความแข็งแรงให้พี่ๆวันนี้ไปโตที่ศรีสะเกษค่ะศรีศรีสะเกษปางกูพี่ซักเนาะเพิ่นเคยสั่งกับเฮาแล้วหลายเที่ยวหลายรอบแล้ว
ติดใจในความแข็งแรงของปลา แล้วก็คุณภาพปลาของเราเราจะเน้นนะครับความซื่อสัตย์ความแข็งแรงนะครับปลาต้องครบตรงจำนวนไม่เกินจำนวนปลาต้องแข็งปลา
ค่ะ
พร้อมอาหารปลาจบครบทีเดียวที่บอยพันปลาด่วนโทรศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์มีเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นระวังโดนแอบอ้างระวังมิจฉาชีพบอยพันปลามีแค่ที่เดียวนะครับไม่มีหลายสาขาไม่มีลูกฟาร์มไม่มีลูกบ่อนะครับ ผมไปเองไม่มีการฝากส่งนะครับมาที่หน้าฟาร์มก็จะเจออ่าป้าน้องแล้วก็น้องแพรวพราวนะครับ
นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะคนนี้คนนี้แพรวพราวคนเก่าคนเดิมค่ะขันมาบ่เห็นแพรวหรือบ่เห็นป่านองก็แสดงว่าผิดแน่นอนถูกต้องคือที่นี่สาวแพรวยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่จ้ากาสิเสียงดังหายหัดคอแน่จังหน่อย <laughs> ตามสไตล์ค่ะเพื่อเป็นอ่าเพื่อเพื่อที่จะ
เป็นคอลเลกชันจ้ะ อ่า
อยากให้พี่ๆเฮาเฮ็ดได้
แมน
แมน
ห่องใส่เนี่ยบางเทื่อกับยาวาด้วยค่ะ ความหวังดีทั้งนั้นเลยมีแต่ความหวังดี
<laughs> มุ่ง มุ่งเน้นให้พี่ๆได้ได้ประโยชน์จากจาก
แมน ได้ประโยชน์เยอะที่สุด
จากเงินเออ มากที่สุด
ในการมาละมาเบิงพันป่า แล้วเอากลับไปให้มันได้ผลกับพีพีอีหลีด้วยค่ะ
อืม อันนี้จากจากหัวใจบ้านเราไม่ไม่ได้มีข้อข้อแอบอ้างอื่นที่แบบว่า
บ่มีหยัง แมนจากหัวใจ แมน
เนาะเนาะเราเราเรามีแต่ความจริงจริงใจคือ
มันไม่มีอะไรแอบแฝงเลยค่ะมีแต่ความจริงใจความหวังดีให้พีพี
อยากให้ได้อยากให้พี่ได้ประโยชน์หลายอ่ะเออแมน
แมน จ้ะเลี้ยงปลาแล้วต้องได้กินปลาเนาะอืม
บอยพันปลาต้องได้กิน โอเคขอบคุณ
บอยพันปลาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามและเมตตาหมูเฮามาตลอด ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ